เหลาตอกแล้ว แล้วก็เริ่มสานแล้วบัดนี้ ของปอกห้าพี่น้อง เดินเส้นหลัง ข้ามสามลอดสองมาเป็นเส้นกลาง มาลอดทางหน้า ข้ามสามลอดสองคือเก่าหั่นล่ะ มาทางหน้า เดินสองก้าว มาเป็นเส้นกลาง แล้วก็เดินมาเป็นทางหน้า เกี่ยวลงลุ่ม ของปอกห้า เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก้าวที่สองนี่เดินก้าวที่สองนี่เกี่ยวลงลุ่ม เดินเส้นหลังมาเป็นเส้นกลาง เส้นกลางมาบิดเกี่ยวลงลุ่ม ข้ามสามลอดสองคือเก่า หัวล้านเพิ่นก็มาบังอยู่บ่เซา นี่ กึบ มาเป็นเส้นกลาง จับต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อ เดินเส้นหนึ่งเดินสองเทื่อ กลับไปเดินเส้นหลัง มาดึงกลับมาเป็นเส้นกลาง เกี่ยวลงทางลุ่ม ข้ามสามลอดสองไปคือเก่า ลงทางหน้าเส้นหน้าสุดเนาะตู้ เส้นหนึ่งออกมา เส้นหนึ่งลงไปเนาะ ฮูเดียวกัน
เดียวกัน
เออ นี่ก้าวที่สอง สำหรับก้าวที่สอง
เส้นลงฮูเดียวกัน
เออ สำหรับก้าวที่สอง แต่ว่าเส้นหลังสุดนี่เดินครั้งแรกนี่เดินขึ้นทางเทิง ข้ามสาม ข้ามสามลอดสอง ว่าพื้นของปอกห้านี่ คันอยากให้มันงาม อย่าเฮ็ดเกาะ อย่าเฮ็ดตอกเส้นใหญ่ตอกสานนะ เฮ็ดเส้นน้อยๆ เหลาติ้วเกลี้ยงๆ หั่นน่ะ
โอ้ ตัวมันขาดไวตัวละ
ฮะ
ยุ่งยุ่ง
มันหังบ่ทน มันขาดไว อันพ่อตู้เวียนนี่เพิ่นเหลาพออืดอาลาดนี่เพิ่นเอาแล้วเด้ บัดนี้แข็งของลาวนะบัดนี้ แต่ว่าเวลาเอาทรงนี่ลาวหังข่มเข้าแล้วมันเอาเข้าจ่อๆ ข่มเข้าหั่นก็ สานขึ้นไปเกี่ยวขึ้นไปแล้วข่มเข้า ข่มเข้า มันแล้วเข้า
เราสิสานขึ้นสูงๆ นี่
เออ
ข่มแล้วเราเอาผ้าพวกนี้ตอก
เออ แล้วบัดนี้ เวลาเราตอกเข้านี่ เส้นสานก่อนนี่มันยานบัดเนี่ย มันสิเข่งบ่เสมอกันเด้ คันเฮาตบลงมาปุ๊บ เส้นทางลุ่มนี่มันสิยานโลด สิแตกกันโลดซั่นน่ะไป เส้นตอกปอกห้าน่ะ รถขายไข่
อีฟอนไปดูคะแนนเนาะ
ข่มเขาจังซี่แล้ว
เฮาข่มไปนี่มันสิเสมอกัน เส้นสานก่อนมันก็สิบ่ยานนะ แต่ว่าคันเฮ็ดแบบตู้เวียนน่ะมันเข้าดีอยู่ แต่ว่ามันหังเส้นสานก่อนยานเด้ เวลามันยานนี่ เฮาสานปอกห้าเนี่ย ลายปอกห้าถี่ๆ กันเนี่ย มันสิแตกออกจากกันโลดเด้เนี่ย ลายปอกห้าจังซี่ มันสิแตกออกจากกันโลด มันสิเป็นจานๆ แล้วมันบ่งาม แต่ว่าเรื่องแข็งนี่หั่นแข็งคักอีหลีของลาว เพราะว่าลาวเฮ็ดตอกเส้นใหญ่เส้นแข็ง คันเฮาเฮ็ดเส้นน้อยเส้นเรียบเนี่ย มันอยากอันนั้น มันอยากเป็นตอกย่องแล้วมันงาม แต่ว่ามันหังบ่แข็งดี
โอเค
นางขายไข่หั่นนะ บ้านกวด ขาประจำเขาดอก เขาเข้าใจกันอยู่ดอก
ขาประจำอยู่
ไปละ บ้านกวดบ่แม่นบ่ หรือบ้านโพนพระก็ไล่นะ บ้านกวดนะ บ้านกวดหั่นล่ะ
ดวงก็มีเว้ย
บ่ เพิ่นผู้ขายไข่นี่แถวบ้านกวดผู้นี้นะ
บ่
ผู้เพิ่น
ผัวเมียนี่มันบ้านคำดวง
ผู้ใส่ซาเล้งมานี่ อันสองผัวเมียหนึ่งหั่นอีก
บ่แม่นแล้ว บ่
เส้นกลางบ่ทันได้เดินหวา เดินเส้นกลางก่อน เนี่ย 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 เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย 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 เออ เส้นกลางบ่เดินมันบ่ถืกเด้ เจ้าเดินเทื่อแล้วเจ้าเดินก้าวเดียวหั่น นั่นล่ะ เดินไป ถืกบัดเนี่ย เอา เจ้าเดินโลดเส้นหลังบัดเนี่ย ถืกบ่ ถืกบ่
ข้ามหลายโพด
ข้ามหลาย <laughs> เอามันไปผิดหม่องใด เอาถอย เอามันก็ถืกอยู่เด้ล่ะ เอาเส้นนี้เดินมาพัดสิบ่ถืกว่าบัดนี้
บ่ได้ มาคืน
เออ ม้างวะ เอามาคืน
มันต้องมีอยู่หั่นล่ะ เฮ็ดได้อยู่หั่นล่ะ มันต้องเส้นนี้
เออ เอาเดินมา
ตามนี้
เออ เออ เอาถืกแล้วบัดนี้
มันเป็นขัดๆ มือรถไหม
ลางเทื่อก็ตาลายอยู่เด้ บ่พื้นก็ดี เข้าไปอีกจัก 2-3 นิ้วพู้นแหล้ว ค่อยสิเป็นตาใส่
ไพบ่
ไพกาว ให้มันอ้อมจักหน่อย ปอกห้าน่ะมันค่อยงาม ให้ปอกห้าอ้อมเข้าไปจักหน่อย เอาเข้าไปตามใจมันโลดเนี่ย ของเจ้านะ บ่ต้องไปบังคับมันดอก มันสิงามเลยซั่น เพราะว่าอันตอกซั่งมันยาวอยู่นะ ทรงมันได้แล้วเนี่ย มุมๆ ธรรมดา เออ ตบๆ ไปธรรมดา
ตบไปธรรมดา
เออ ตบๆ ไปซื่อๆ เนี่ย เพราะว่าตอกซั่งมันยาว
เออ พรมาแล้วบัดนี้ดีใจแล้ว
พรมันก็เก่งเด้ เวียกมันหลายอย่าง
โอ้ย
มันบ่อยู่ซื่อจักเทื่อเด้นะ
ข้อยคันล้างเป็นชั่วโมง เป็น 2 ชั่วโมง มันหันปึ๊บเดียว แป๊บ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 
เทื่อละเท่าใด เทื่อละ 100 วะ
เทื่อละ 100
<laughs> บึดเดียวติ
เอาขาค้ำดอก 150 เออ ไปสร้างหัวมันก็
อยู่กับบ้านเจ้าของดอก
มันอยู่กับมันก็มันเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายกินเอง ไปเฮ็ดใหม่ ไปดังไฟ ปิ้งปลาไปกินแลง คันยามมื้อแลงเขาบ่ได้ดังไฟเฮ็ดหยัง ไปซื้อไปกิน ไปซื้อได้
โอ้ย นำแต่บักม่วงไหลเอื้อมออกแล้ว มีแต่บักม่วง
เออ สุกใกล้สิเบิดละ เอาเถอะ
อ้าว สุกคักหั้นแล้ว นี่ก็ได้ อันแนวเพิ่นซื้อไว้หลายเนาะ ใส่บาตร
โอ้ ใส่หยัง อยู่ตลาดได้กินบ่ทัน โลละ 100 เนี่ย เขียนไว้นะ
4 กิโลพุ้นแล้วข้อยนะ
เจ้า 4 โลวะ
4 กิโล 60 บาท
<laughs> แม่ป้าซื้อ 200 เนาะ
ไรตา
หลายก็ค่อยๆ พักไป
สองเส้นก็ได้สี่เส้นก็ได้ละ
คันไผกาวเฮ็ดเส้นน้อยแฮ่งดี ตอกไผกาวนะ เส้นน้อยนี่งาม
โอ้ ของเราเบิ่งเราจากไว้ค่ะสะเหลาเด้
<laughs> เขาปานผ่าไว้วะ
เขาปานผ่า บ่แม่นจาก มันตอกจากโลกนี่สิได้ เราเฮ็ดเส้นหนึ่งเส้นนี้เขาเฮ็ดได้สองเส้น
อยากสานอยู่ดอกของก็ได้ แต่ว่าหังช่วงนี้ไม้ตอกติบเข้าข่อยนะ 2 ปีแล้วมันหลุด ข่อยย้านมันโดกถิ่ม ก็เลยเขียวสาน
ยังบ่แล้วอันนี้
บ่แล้ว หาแนวมันก็บ่ได้สานซุมื้อเนาะ บางมื้อก็เอาหลานแล้วบ่ได้สานเลย คันบ่ได้เอาหลานนะ หาจั่งสิได้สานหว่างอันหลานไปโรงเรียนนี่ล่ะ พ่อดองถามอยู่ ไม้เสี้ยวนะ เพิ่นจะมาให้ แต่ว่าแต่ไม้เก่ามันก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว ก็จักจะมาให้หยังแหละ เอาเปล่าเจ้าวะ ลาวว่าลาวเห็นไม้ ลาวไปเห็นไม้ ลาวไปป่า ลาวไปเห็นไม้นะ ไม้ป่องยาวนะ พ่อดองสานเบิดแล้วบ่ สิเอาไปให้ว่าซั่น โหย เซาเด้อ เจ้าจะฟ้าวมาเด้อวะ มันสิแห้งถิ่มซั่นดอก
มันเฮ็ดบ่ทันเด้
นี่คือของปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งแล้วบ่เข้าใจก็ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ บัดผู้สาน ผู้ทำคลิปนี่ได้สานเอง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งจะๆ แล้วก็อธิบายให้ฟังชัดเจน อดใจรอ ช่วงนี้เบิ่งของพ่อตู้นี่ไปซะก่อน เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ คลิปหน้าต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ